ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่มีเวลาออกกำลังกายน้อย ระบบเผาผลาญไม่ดี กินอะไรก็อ้วนง่าย ท้องอืดและก็บวมจนรู้สึกอึดอัดไปหมด ออกกำลังกายก็ยังมีพุงเหลืออยู่ มาเร่งการเผาผลาญไขมันด้วยเครื่องดื่มที่มาแรง และนิยมในกลุ่มลดน้ำหนักทั่วโลก เพราะว่ายิ่งดื่มเป็นประจำทุกวัน ยังลดน้ำหนัก และยังทำให้สุขภาพแข็งแรงและก็ป่วยยากขึ้น เพียงทำง่ายๆ แค่มี2สิ่งนี้ ขิงสด ขิงสดจะมีรสเผ็ดร้อน สามารถปรับสมดุลระบบทางเดินอาหาร เพิ่มการเผาผลาญพลังงานในร่างกายได้สูงถึง 20% จึงเหมาะกับคนที่มีเวลาออกกำลังกายน้อย แต่อยากให้พุงยุบเร็ว มะนาว มะนาวมีวิตามินซีสูง จะช่วยกระตุ้นให้ระบบไหลเวียนเลือดเป็นปกติ พร้อมกับมีสารไบโอฟลาโวนอยด์ที่จัดว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยชะลอความเสื่อมของร่างกาย เมื่อทานทั้งสองอย่างรวมกัน จะทำให้ลดน้ำหนักได้เร็วมากขึ้น การดื่มน้ำขิงมะนาวก่อนนอน จะดึงเอาไขมันที่ถูกสะสมไว้ มาเผาผลาญเป็นพลังงาน และถูกร่างกายขับออกมาในรูปของปัสสาวะ จึงทำให้ช่วยลดน้ำหนักได้นั่นเอง หากจิบน้ำขิงมะนาวเป็นประจำทุกเช้า ก็จะช่วยทำให้ร่างกายสามารถดีท็อกซ์ของเสียที่ตกค้างอยู่ในตับ ช่วยกระตุ้นให้ตับผลิตน้ำย่อยออกมามากขึ้น ทำให้เวลากินอาหารไม่อึดอัดท้องหรือมีอาการท้องอืด ไปเริ่มทำกันเลย เตรียมขิงและมะนาว หั่นขิงปริมาณตามต้องการ ปอกเปลือกออกและอย่าลืมล้างให้สะอาด ทำการหั่นบางๆใส่ถ้วยหรือว่าแก้ว เทน้ำร้อนใส่ได้เลย หรือจะใส่น้ำปกติแล้วเข้าไมโครเวฟ ก็จะได้กลิ่นหอมของขิงที่ออกมามากขึ้น เทใส่แก้ว และบีบมะนาวใส่ลงไป ค่อยๆจิบก่อนนอนหรือว่าตอนเช้า น้ำขิงจะมีรสเปรี้ยวเผ็ดร้อน บางคนถ้าไม่ชินกับรสชาติ อาจจะเพิ่มเติมน้ำผึ้งได้นิดหน่อย ก็จะทำให้ทานได้ง่ายขึ้น หากต้องการได้รับประโยชน์แบบเต็มๆ ควรใช้ขิงสดแทนขิงซอง หลังจากนี้คุณก็จะมีตัวช่วยทำให้ลดน้ำหนักได้เร็วมากขึ้น กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ